คลิปนี้ฟางจะมาทำหาเต่านะคะทุกคนทุกคนฟังไว้ผิดก็คือการหาเต่า เราจะไปหาที่หอคอยจอมเวท เทสนะคะทุกคนการหาเต่าครั้งนี้เพราะว่าถ้าเราเก็บเต่าได้ครบทั้งหมด3ตัวฟางจะได้สล็อตมนตาเพิ่มมา1ช่องนะคะทุกคนไป ฟางจะพาไปเก็บเต่าดีกว่า อ่ะเราเนี่ยหอคอยจอมเวทเทสนะคะทุกคนนี่คือจุดวาร์ปของเราเกาะน้อยหอคอยจอมเวทเทส โอเคทะเลสาบริเออร์เนีย อ่ะไป ไปกันเลยจ้า โอเค ไป หอคอยจอมเวทเทสอ่ะฟางเคยมาแล้วรอบหนึ่งตรงประตูมันจะผนึกมนตาไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย ประมาณนี้ ตามหาปราชญ์อสูร3คนอ่ะ หอคอยจอมเวทเทส น่าจะสิ่งที่จารึกไว้น่าจะเป็นเต่าทั้ง3ตัวที่ฟางบอกแน่ๆนะคะทุกคนนี่ไงเต่าตัวแรกโอเค เราเจอเต่าตัวแรกแล้ว อ่ะเก็บ เอ๊ะ เราต้องทำยังไงกับเต่าอ่ะเราต้องสู้เต่าเหรอ ว้าว โอ้ตายแล้ว ตายแล้วใช่ไหมได้แล้ว1ตัวนะคะทุกคนตัวแรกอ่ะมันจะหาไม่ยากมันจะอยู่ด้านซ้ายมือของหอคอยนะคะทุกคนอีกตัวหนึ่ง มันจะอยู่ไปนะมันจะอยู่ตามต้นไม้หรือเปล่าหรือว่าจะอยู่บนก้อนหินไปดูกัน นำซอมบี้เลย อยากไปไปเอ๊ะ ตัวที่สองนะมันจะเป็นตัวสองแบบ โอเคนี่ไงมันเกาะอยู่บนต้นไม้จริงๆด้วยอ่ะเราต้องยิงธนู สาดเวทได้ไหมสาดเวทก็โดนตกแล้ว โอเคตัวที่2จัดการไปเรียบร้อยแล้วเหลือตัวที่3นะคะทุกคน
เราต้องสังเกตตรงนี้นะตัวที่สาม กำลังหาอยู่ โอ้ นี่มันเป็นคนเนี่ยนะต้องไปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อน มันต้องไม่ใช่
ตัวที่3มันอยู่ไหนเนี่ยเต่ามันก็ลองไม่เป็นด้วยนะ เอ๊ะ ข้างล่างปะ ข้ งล่าง สาดเวทไป เห็นแล้ว เดี๋ยว เราหามุมก่อนมุมนี้แหละ หมอเหม็งสาดเลยไปครบ3ตัวแล้วค่ะทุกคนผนึกหอคอยจอมเวทคลายลงอ๋อ มันคลายออกแล้วนะคะเรากลับไปที่หอจอมเวท ได้เลย
เดี๋ยวเราหาประตูหอคอยกันอ่ะมีเสียงอ๋อไม่เสียงมันจะหอคอยจอมเวทเทสที่นี่นะที่ตอนแรกประตูมันผนึกเอาไว้อะไปเดินสำรวจไปมีแต่รูปว่าจะเป็นเลยโอเคไม่มีอะไรเราปีนขึ้นไปแหละโอเค เราปีนมาแล้วหมดแล้วทุกคนไม่มีอะไรเอ๊ะมีอะไรให้เราปีนขึ้นอีกไปกัน
มีหีบ โอเคเปิดหีบเลย ทาดาหินความทรงจำโอเค ฟางเพิ่มสล็อตได้อีก1สล็อตแล้วนะคะทุกคนฟางจะไปอีกหนึ่งหอคอยนะคะทุกคนที่มีเต่าอยู่นะเต่าแบบเมื่อกี้เลยที่ฟางทำการ ไปฟันมา อ่ะมันก็จะอยู่ที่หอคอยจอมเวทออริทิส ตรงนี้ ไปฟางปักหมุดไว้แล้ว โอเค ถ้าเราจะมาตรงจุดนี้ กำแพงปราสาทโม เดี๋ยวฟางพาไปอีกหนึ่งหอคอยนะคะทุกคนเพื่อไปเก็บเต่าแรกสล็อตมาจ้า โอเคไป โอเค อ่ะจดลมโดดเวิร์บ หอคอยอันนี้ก็ผนึกเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวฟังดูก่อน ตามหาปราชญ์อสูร3คนอ่ะ ชัดเลยหอคอยจอมเวทออริทิส ที่ฟางจะมานะคะทุกคนตัวแรกลงบันไดมาก็จะเจอเลยจ้าแล้วก็มีตัวซ้ายมือตรงนี้มันแอบอยู่ปลูกพงหญ้า จัดการไปแล้วหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งที่ฟางบอกว่าลงบันไดมาคือเจอเลยคือตัวนี้จ้า ไปตัวที่สอง อ่ะ ทุบ ตายแล้วเราไปหาตัวที่สามกันนะคะทุกคนหอคอยเนี้ย1กับ2หาง่าย แต่หอคอยที่แล้วอ่ะ1หาง่าย2 3หายากอยู่ ตัวที่สามมันจะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อลงไปดูในน้ำไหม เผื่อเต่ามันจะอยู่ในน้ำบ้าง โอเค ลองดูตุ้ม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 น้ำมันจะมีไหม มีจริงด้วยอะ เต่าแฝงตัวอยู่ในน้ำหนึ่งตัวโอเค หอคอยมันคลายผนึกออกแล้วนะคะทุกคนเรากลับไปที่หอคอยกันดีกว่าจ้า
ไปนี่ไงมันกลายเป็นออกแล้ว เราปีนบันไดขึ้นไปเลยจ้าเหมือนหอคอยเมื่อกี้ไปเลยเฮ้ ไป เอ๊ะขึ้นไปเลย
โอเค หีบสมบัติเปิดเลยจ้า แชเด ไป ได้มาแล้วจ้าทุกคนเห็นความทรงจำ โอเค หอคอยต่อไปที่ฟางจะพาไปก็คือหอคอยจอมเวทรวงตานะคะทุกคนเราไปดูกันว่าหอคอยนี้มันจะ drop ของอะไรให้ฟางนะจ๊ะ อันนี้ค่ะทุกคนหอคอยจอมเวทรวงตาจะวาร์ปมาที่ป่าอุดมสมบูรณ์เพื่อไปหอคอยจอมเวทลวงตากันนะคะทุกคนฟางไม่เก็บตามหอคอยเลยอาจจะน้อยมากๆอ่ะฟางลองเก็บตามหอคอยดูบ้างเผื่อมันจะ drop ของอะไรให้ฟางนะคะทุกคน ไป
ที่รักสมบัติ ไปกัน นี่ไปจุดที่เราปักหมุดแล้ว
เอ๊ะ ด้านซ้ายด้านขวามือฟางอ่ะมีเหมือนตัวเวทเลยอ่ะที่เวลาฟางไล่เวทมันจะเป็นรูปแบบเนี้ย มันเขียนว่าสัมผัสตาเงามายา3ชิ้น โอเค นี่คือชิ้นที่1แน่เลย แตะเงามายา โอเค1แล้วปะ1แล้วมั้ง โอเค เราไปหาอีก2นะคะทุกคนมันคือเงามายา รูปเนี้ยฟังเห็นบ่อยๆตอนฟังไล่เวทนะเอ๊ะ เอ้ยเมื่อกี้ฟังเห็นอีกอันนึงแล้วอ่ะนั่นไง อ้าว โอ้ยตัวนี้แตะ มันหลอกหรือเปล่าวะ โอ้ยแป๊บ โอ้ยโดนทำลาย ระวังโอ้โหโดนมันฟันไอ้เนี่ยแรงดีไม่มีตกเลย ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี้หลอกไหมแตะก่อน2แล้วจ้า อ่ะ มันมาอีกแล้วหนึ่ง โอเคมันมาอีกหนึ่ง โอเคตายแล้ว มันจะเหลืออีกหนึ่งนะคะทุกคน
สัญลักษณ์สัมผัสเงามายานะทุกคนมันจะเหลืออีกหนึ่งเงานะต้องไปแล้วสอง อันที่สามหายากแล้วเนี่ยสองอันแรกหาง่ายแล้วอะเข้าไปแล้วตอนนี้นะเข้าไปบุกนะเจอเจออะไรเนี่ย เออตัวใหญ่เลยอะไปไปเจอแล้วตัวคนเลยตามมาโอ้ยอยากตายไม่บอกสวยอยากตายไม่บอกใจตาย อันที่สามหายากที่สุดนะทุกคนสองอันแรกหาง่ายแล้วอันที่สามจะยากนิดนึงโอ้โหมันก็เป็นศัตรูแน่เลย
เอ๊ะ มันจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ หรือว่าอยู่ในหิน มันเป็นแบบเรืองแสงเรืองแสงไงหินอันเนี้ย ทำไมมันดูรูปร่างแปลกๆทุบดิเอาใช่ด้วย แตะเลย อ๋อมันซ่อนตัวอยู่ในหิน ฟังก็ว่าอยู่ทำไมหินมันเรืองแสง แสดงว่าครบ3แล้ว เรากลับไปที่หอคอยได้เลยค่ะทุกคน
มันน่าจะแล้วอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะบอกอะไรฟังนะขอนี้อ่ะเอ๊ะโอ้ยไปเจ๊เอาไปแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวไปลง ไปขึ้นเลยนะไปข้างล่างของเขาต้องไปแบบนี้เราไปขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ เออแล้วเดินขึ้นไปเลยทุกคนรู้ที่ว่าจะบอกอะไรให้ฟังนะเอ๊ะมันมีคนตั้งเก้าอี้ด้วยมันเขียนว่าไก่ค่ะ
ในหีบจะมีอะไรแท้เด เอ๊ะ คมดาบร่องหน มันต้องเป็นเวทแน่เลยอะแล้วก็ร่างร่องหน ร่างร่องหน ไม่ต้องใช้ผ้าคลุมร่องหนแล้วเหรอ ฟังเคลียร์แล้วจ้า โอเค ป่าอุดมสมบูรณ์ ความทรงจำนี่ไงฟังได้เพิ่มมา2สล็อตนะคะทุกคนที่ฟังไปเก็บมา ร่างร่องหนนะจ๊ะทุกคนมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวฟังลองดูก่อน นี่ไงตัวเราก็จะแบบโปร่งแสง เวลาพรางตัวอะไรมันก็จะโปร่งแสงนิดนึง โอเคมันก็ถือว่าเป็นเวทที่ดีนะคะทุกคนเวลาเราใช้ย่องเบาอ่ะ หอคอยต่อไปที่ฟางจะไปก็คือหอคอยนอกรีดนะคะทุกคนหอคอยนอกรีดอ่ะฟางจะวาร์ปไปตรงจุด ทะเลเยือกแข็งมันจะดูดินแดนหิมะนะคะทุกคนตรงจุดนี้เราจะวาร์ปมาที่ทะเลสาบเยือกแข็งซึ่งหอคอยนอกรีดอ่ะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ว่ามันไม่มีทางข้ามมาฟางจะหาทางมาหอคอยนอกรีดให้ได้เลยจ้าตามฟางมานะคะทุกคนเดี๋ยวฟางพาไปฟางจะปักหมุดมาจุดนี้นะคะทุกคน แล้วฟางก็จะข้ามแม่น้ำมาเพื่อมายังหอคอยนอกรีดกัน ไป
ไปทางนี้แหละใส่ไปดูที่ไปแล้วแล้วว่าอยู่เรื่องอะไรอะ เอ้ยตายแล้วเฮ้ย น่าจะอยู่ทางด้านซ้าย โอ้โหตายเลย โอ้ย เฮ้ยตามมาเลยไปไปเออ เฮ้ยลงไปเออเฮ้ยแล้วก็ต่อเฮ้ย อะไรดูได้แล้วก็มาแล้วทำไปเออไม่ได้โอ้ยมันตั้งด้วยไปเดินไปแล้วก็โอ้ยเบิร์ดไปไป ไปเออไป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 อะไรมันตายไปไปไปโอ้ยยิงอะไรก็ได้ไป เดี๋ยว ไปไปเออไปโอ้ย โอ้ย ไปเราเดินข้ามไปกันแล้วโอ้ยจริงมาเลยเนี่ย ยังไม่จบยังไม่จบอยากไปอยู่รอ ไป เสียลงจริงเลย
โอ้โห นั่นน่ะหอคอยจอมเวทมันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะ เราจะไปยังไง เออมันเดินได้เว้ย เฮ้ย มันเดินได้อ่ะ มันเป็นสะพานล่องหนเหรอ เฮ้ยเหมือนสะพานล่องหนเลยอ่ะ เฮ้ยได้จริงๆอ่ะ เออมันได้ เออมันได้ เดี๋ยวนะ ไป ค่อยๆกระดึบกระดึบไปถ้ามันได้ค่อยๆกระดึบไป เดี๋ยวตก เออไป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 ตรงไหนนี่วะเนี่ย อ๋อ มันมีควันควันน่ะทุกคนให้เราเดินตามควันควันน่ะ มันเหมือนเป็นหมอกหมอกอ่ะ มันบอกไม่ถูก เนี่ยมันเป็นไอหมอกอ่ะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะ มันจะเป็นเหมือนไอหมอกอ่ะทุกคน ให้เราเดินตามไอหมอกนะคะทุกคน ไป โอเค มันจะมองยากนิดนึงอ่ะ ตก ชิปแปลงแล้ว ทางขวา โอเคมันตรงตรงตรงอ๋อมันเอารูนขึ้นมาให้เราด้วยอ่ะ โอเคเก็บ นี่ไปทางนี้เลย นี่ฝั่งต้องรอจังหวะนะคะทุกคน ไป ไป ค่อยๆเอ้ยตกอีกแล้ว โอเค เนี่ยรูนลอยมาใกล้แหละ โอเค ฝั่งต้องใช้อะไรมันถึงจะเห็นนะทุกคน อ่ะ สาดเวทไปก่อน เฮ้ยมันก็ไม่เห็นอ่ะ โอ้ย จะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย เออ อ่ะ โอเคไป ลองดู ไหนกันวะเนี่ย มันให้ตรงๆได้อะ ตรงนี้ล่ะ ก็ยังได้อยู่ดึบๆได้อยู่ดึบๆได้อยู่ ไป ลายเวไปหนึ่งแมตช์แล้วก็ตกอีกแล้ว เฮ้มันยังไปได้อยู่นะคะทุกคน เนี่ยรายแบบเนี้ยคือมันสามารถเดินไปถึงได้อยู่ แต่ถ้าเวทมันตกอ่ะแสดงว่ามันยังไปไม่ได้นะคะทุกคน แบบเนี้ยคือได้ นะ แบบนี้คือได้ ไม่ได้แล้ว โอ้ยแล้วฟางจะไปยังไงฟางจะขึ้นไปยังไงดีวะเนี่ย โอเคฟางขึ้นฝั่งมาก่อน เนี่ย ตก โอเค ไป อีกรอบหนึ่งโอเค เราสามารถเดินไปถึงจุดนี้ได้เลย โอเค ไป เราเก็บเวทก่อน จุดที่ยากต่อไปก็คือการเข้าหอคอยจอมเวทนี่แหละ ไปเนี่ยอันเนี้ยคือไม่มีพื้นเวทมันจะลงต่ำแบบเมื่อกี้ ลาวามันจะลงต่ำแบบเมื่อกี้ ตรงนี้คือมีพื้น เราไปได้นะคะทุกคน ไป อันนี้คือไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้น ตรงนี้ล่ะไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้น โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีจ้า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ล่ะ เอ๊ะ มันก็เหมือนจะได้บนๆนะคะทุกคนแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้อ่ะ เนี่ย ไม่ได้แล้ว ลองเดินกลับไปก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้มีพื้นอยู่ โอเค ไป นี่ตกเดินไปตกแน่ อีกนิดนึงกระดึ๊บไป เติมแวะแป๊บ โอเคตรงนี้ล่ะก็ยังไม่ได้นะคะทุกคนเอาใหม่ โอเคตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีทาง เฮ้ยตรงนี้ได้ นี่ไงมันมีควันขึ้นมาแล้ว ทุกคนมันมีควันขึ้นมาแล้ว จริงด้วย เย้ ฟังหาทางเดินได้แล้วนี่ไงให้เราสังเกตมันจะมีควันหมอกๆขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยมันจะพาเราไปถึงหอคอยได้เลยเราถึงหอคอยจอมเวทนอกกริดสำเร็จแล้วโอ้ยติดอยู่ตั้งนาน เอ้ย พักก่อน จะเป็นลม กว่าจะเดินได้ ไป เราไปดูกันดีกว่าจ้าว่าหอคอยจอมเวทนอกกิจมันจะ drop ของอะไรให้ฟังแต่ในนั้นมันมี monster อยู่ตัว แป๊บ เราไม่รู้แรงไม่แรงเราใช้กระสุนศิลานำเชิงไปก่อน มันเป็นอัศวินโอ้โห มาเยอะเลย ไป โอเคดาวหางได้ โอ้ฟุบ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 ไปเลยอะ อ่ะไป กันค่ะทุกคนมันมีบันไดให้เราขึ้น อ่ะ เราไปตรงนี้ก่อนแล้วกันขอไปดูหน่อย มายากมาเย็นขอสำรวจหน่อยแล้วกัน มันต้องมีอัศวินหรือใครตามเรามาแน่เลยไอ้ใจใจ ไป อ่ะ เก็บ โอเค อันนี้น่าจะเป็นปากทางเข้าหอคอยแต่ว่าถ้าไม่มาทางนั้นน่ะมาไม่ได้หรอกทุกคนมันยาก ยากที่จะมาเลยอะ ไปเราเดินขึ้นไปก่อนเลยจ้า อ้าวมีลิฟต์ด้วยที่นี่ ไป เป็นหอคอยที่เดินขึ้นมายากนะคะทุกคนฟางต้องแบบเหมือนประมาณว่า ต้องใช้เวทอะเพื่อดูว่ามันมีทางมันไม่มีทางโอ้ย ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ไป โอเค เติมเวท โอเค เริ่มต้นก็โดนซัดไปหนึ่งแมตช์ อ่ะถึงแล้ว หอคอยจอมเวทนอกกรีดมันจะตบของอะไรให้ฟังแท้แด รังสรรค์ฝนดาวตก แสงมันคือเวทอะดิ รังสรรค์ฝนดาวตกอะ มันคือเวทแน่ๆเลยอะ ศัตรู รังสรรค์ฝนดาวตก นี่ไงมันจะตกลงมาแบบนี้ เป็นการเรียกศัตรูได้ดีมากเลยอะ รังสรรค์ฝนดาวตกเนี่ย ไป เนี่ย เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนรังสรรค์ฝนดาวตก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ตายไปแล้วหนึ่งตัว อีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นฝนดาวตกลงมาแบบนี้นะ เนี่ย มันจะสร้างกลุ่มเมฆอยู่บนท้องฟ้าแล้วมันจะตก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 เหมือนฝนตกอะทุกคนหอคอยต่อไปที่ฟางจะไปก็คือหอคอยจอมเวทเงินนะคะทุกคนแต่หอคอยจอมเวทเงินเนี้ยฟางอาจจะต้องแบบ ไปหาซื้อของก่อนนะเพราะว่ามันจะมี item บางอย่างหรือ summon บางอย่างที่หอคอยจอมเวทเงินต้องใช้นะคะทุกคนเดี๋ยวฟางพาไป drop ก่อนนะคะ เราต้องมาที่ประตูใหญ่หน้าวิทยาลัยอันนี้ เราจะไปเอา item ชิ้นหนึ่งที่เขามีขายนะคะทุกคนเราจะได้เข้าไปที่หอคอยจอมเวทเงินง่ายๆเลยบางอย่างความลับมันก็นะ เราวาร์ปมาจุดนี้ให้เราหันซ้ายและตรงไปบนสะพานเลยจ้า
ไปทางนี้เลย โอเค หัวฟักทองหรือจะไปหัวโอเคเอาหัวฟักทองก่อนแล้วไปขี่ขึ้นไปบนสะพานนี่แหละมันมีตัวพ่อค้าอยู่นะคะทุกคนความคิดแต่ตัวพ่อค้ามันโอเค ไม่ได้ลงไปเลยอะ พ่อค้าไม่ต้องไปได้คนได้โอเค
ซื้อ นี่อันนี้เลยนะคะทุรีอิมปีศาจเขี้ยวอ่ะมันมีกุญแจดาบหินให้ซื้อด้วย แล้วก็มีพวกชุดแล้วก็คัมภีร์นู่นนี่นั่น อ่ะกุญแจดาบหินคือต้องซื้อมี3กด3เลยจ้ะ ตังมีเท่าไหร่ถลุงให้หมดเลย โอเค เราก็จะมุ่งหน้าไปที่หอคอยจอมเวทเงินนะคะทุกคนหอคอยจอมเวทเงินน่ะมันจะอยู่ตรงจุดนี้ ฟางจะวาร์ปมาที่พื้นที่ภายในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์
ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปแล้วเขาจะไปกันจ้าไป มันไม่ได้อะไรมากหรอกโอเคไปเลย go ไป โอ้หน้าปากเลยหมอกจริงเลยอะ หมอกตัดมองยากมากเลยอ่ะมันได้หอคอยแล้วนะคะอ่ะนี่หอคอยอยู่ด้านล่างลงไปก่อนโอเค
เรามาดูเนี่ยหอคอยจอมเวทเงินมันปิดผนึกอยู่แบบนี้ เราต้องหาคำใบ้ของหอคอยนี้ก่อนนะคะทุกคนนี่ ต้องไขปริศนาก่อนถึงจะสามารถเข้าได้มันเหมือนอิมสองตัวสู้กันน่ะ แล้วเราก็เจอตัวอิมตัวหนึ่ง อ่ะเราเรียก summon อิมออกมา ให้มันสู้กันเลย มันน่าจะใช่แบบเนี้ย ไป โอเคผนึกคายแล้วนะคะทุกคน ง่ายๆแบบนี้เลย สำหรับหอคอยจอมเวทเงินนะคะทุกคนก็คือ ให้เอาอิมมาสู้กัน ก็คือเราซื้อ summon อิมมาสู้กับอิม อ่ะ นะคะทุกคนเพื่อเข้าหอคอยจอมเวทเงิน อ่ะ ไป เรามาดูกันว่าหอคอยจอมเวทเงินแห่งนี้จะ drop ของอะไรให้ฟังนะ
ไปกัน โอเค ไป เราขึ้นมาด้านบนแล้วจ้าขึ้นไปเลยปึ๊บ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 
อะไรวะเนี่ย เก็บเครื่องรางจอมเวทแบบกลม drop ของดีด้วย โอเคสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับหอคอยจอมเวทเงินถ้าใครมาแล้วแบบว่าไขปริศนาไม่ได้ให้กลับไปที่วิทยาลัยนะคะทุกคนหน้าประตูใหญ่แล้วไปหาร้านค้าเลยจ้าเพื่อซื้อตัวทุรีอิมมานะคะทุกคนเพื่อมาไขปริศนาที่ หอคอยจอมเวทเงิน อ่ะอันนี้เครื่องรางจอมเวทแบบกลมเพิ่มความรุนแรงของคาถาอย่างมากอ่ะเราเปลี่ยนมาใช้อันนี้ได้นะจ๊ะ